ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AEMMY CHANNEL ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เลิงนกทาเหมือนเดิมค่ะ เราก็อยู่ที่เลิงนกทาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตลาดวันเสาร์แล้วก็เอารถมาล้าง เอารถตู้ของมีบานมาล้างนะคะ รถตู้ VIP อยู่กับพี่แก้วค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาแวะมาตลาดด้วย แล้วก็ได้ของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยน้องเอ็มได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วก็กางเกงหนึ่งตัวแล้วก็สร้อยค่ะ ซื้อสร้อยใหม่ อันนี้สร้อยนี่มันแบบ มันเก่าแล้วนะน้องเอ็มก็แบบว่ารู้สึกว่ามันแบบเขาจะเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่ทองแท้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าแบบอุ้ยอันแบบจะแบบว่าอุ้ยอันยูวงแพรผ้าใส่ทองสิแม่อันนี้อันที่จริงไม่ใช่ค่ะ เป็นทองปลอมนะ <laughs> เพราะว่าน้องเอ็มไม่ชอบเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ของมีค่าราคาแพงเพราะว่าน้องเอ็มเป็นคนซุ่มซ่ามเป็นคนที่แบบบ่กระบวนสั่นนะเอาง่ายๆคือแบบว่า แบบ ถ้าเขาแบบว่าเขาซื้อทองมาใส่อีหลีสินะมันขาดเท่ากับสิรู้สึกเสียดายเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เลิงนกทามื้อนี้ค่ะ คนขับรถของเรานะคะ
สวัสดีครับอุ้ย
ไอ้นัดหิวเข่าเนาะวันนี้เราก็จะไป
กินอะไรหิวน่ะ
กินก๋วยจั๊บเปงจานค่ะ ใครที่มาเลิงนกทาแล้วไม่ได้กินก๋วยจั๊บเปงจานนี่คือถือว่ามาไม่ถึงเพราะว่า item เด็ดเลยนะคะ อันนี้คือ item เด็ดเลยเพราะว่าเป็น
โอ้ย
signature ของเลิงนกทาอีกสถานที่หนึ่งเพราะว่าเป็นก๋วยจั๊บที่ได้เยอะมากๆ เป็นก๋วยจั๊บตีนไก่นะคะเนาะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ปกติก๋วยจั๊บร้านอื่นเขาจะไม่ใส่ผักใช่ไหมแต่ที่นี่ใส่ผักค่ะ คนขายก็คือเป็นคนที่แบบว่าเป็นคน friendly อารมณ์ดีจริงๆเนาะน้องเอ็มก็รู้สึกว่าถูกใจมากๆเลย ถูกชะตานำสินะตอนที่น้องเอ็มเรียนอยู่วิไลก็รู้สึกว่ากินประจำเลย นะคะ แต่ว่าอาทิตย์นึงนี้คือต้องกินแต่ว่าไม่ใช่กินทุกวันนะเพราะว่าตอนที่อยู่วิไลน้องเอ็มห่อข้าวไปกิน แล้วก็นัดกับเพื่อนกินส้มตำอะไรแบบนี้ก็จะประหยัดตังค์เนาะโอเคค่ะ แล้วค่ะเขาก็จะไปกินก๋วยจั๊บเนาะ มันอาจจะว่าร้อนนะสักหน่อยเนาะเพราะมันอากาศมันร้อนแหม <laughs> โอเคค่ะไปเจอกันที่ร้านก๋วยจั๊บเลยนะคะก๋วยจั๊บเต็งจานค่ะ นี่ก็ถึงร้านก๋วยจั๊บแล้ว เด้อ อากาศร้อนแห้งไปอยากลงไปเลยพี่น้องแต่ว่าก็หิวข้าวต้องลงคือเก่า ถึงแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> เอากล่องขึ้นมือแทะใช่เราต้องไปเขียนสั่งก่อน นะคะเอาเพื่อนเอาป้ายเข้ามาเปล่งจานออกแล้ว ปกติจะมีป้ายเป็นจานดาวเทียมแบบ เพ่นเอาสิเนาะแล้วเราก็จะไปเขียนออเดอร์ว่าเรากินอีหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะน้องเอ็มก็ตอนเรียนเอ็มก็มากินประจำเนาะ
โจร
<laughs> นี่เด้อเบิ่งวัตถุดิบเพิ่นอุ้ยเป็นตาแซ่บคัก
บอก
ให้ถั่วงอกอะไรเด้ออยากกินถั่วงอก
มันเอาเศษมันมาเอาได้ทง
ว้า <laughs> เอาเศษน้ำละเนาะ เอาถั่วงอกให้ด้วยนะคะโต๊ะ8
พูดนั้นไปทางอื่นน้ำเนี่ย
คุณอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ
ขออนุญาตเพิ่นแน่ล่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ เพิ่นก็สิบ่จับเฮาดอกเนาะ
กล้องคืองามเลยผู้ไทย
ลมแบบแห้ง
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรอเด้อ
ลมแบบแห้ง
นั่งรอก๋วยจั๊บนะคะเนาะตอนนี้
เบื้องหน้ามันไป ย่างตลาดตากแดด
ลมแรงเพราะว่าพัดลมค่ะเบิ่งพัดลมตัวแบบใหญ่เอาใส่ละพัดลม คุณนะพัดลม
ไปย่างตลาดตากแดดมาเบื้องหน้าแต่ละคน แบบมัน
ร้อนอีหลีค่ะมื้อนี้ร้อนแห้ง
ไปถ่ายคลิปย่างตลาดอยู่ลงไปเอ้าแม่ฮ้อนบ่ถ่ายแม่ลง
คาดว่าประมาณ จริงๆค่ะตอนนี้เราก็มา บังเอิญเจอกับพี่ตองแล้วก็น้องตี้นะคะ
ไปใส่กับพ่อพี่น้อง
ไปย่างตลาดกับพ่อมัน
พอกันค่ะทุกคน ฮ้อนอีหลีฮ้อนจริงฮ้อนจังนะคะเนาะ
อืม
ตอนนี้บรรยากาศร้านก็
สีเรื่องแสง
คนก็เยอะอยู่นะคะคนเยอะมาก
บ่ายหนึ่งแล้วก็ได้เข้าเช้า
ถ้าแห้งเปิดเทอมวิไลนี่แห้งเปิดเทอมนี่แบบว่าแห้งแบบมาลืมบึมบั่มสิแบบ เต็มเลยตั้งแต่ประมาณ10 โมงเพราะว่าวิไลเขาจะว่างประมาณมันจะมีคาบว่างใช่ไหม
มันก็บ่ไกลเนาะ
10 โมงฮอดบ่ายโมงนี่คือ แน่นตลอดเลย ตอนนั้นน้องเอมมาเคยกินพีคสุดประมาณมาตั้งแต่เที่ยงได้กินเที่ยง50
คนเต็มร้าน
คนหลายแห้งหลายจริงเพราะว่าเป็นของดีนะคะเนาะเพราะว่าแบบมันกระแสบนะอร่อยจริง
ของดีเมืองยโส เอ้ย
ถ้าก๋วยจั๊บ
อำเภอเลิง
นี่คือยกให้ที่นี่เป็นอันดับหนึ่งในใช่
น้ำดื่มบริการตัวเองเหรอ อยู่ไหน
อยู่นู่นน้ำดื่มบริการตัวเองนะคะร้านนี้ก็จะน้ำดื่มบริการตัวเองเนาะ
อืม
ถ้าเรื่องก๋วยจั๊บนี่คือในเรื่องน้องทานี่คือยืนหนึ่งร้านนี้ยืนหนึ่งจริงๆค่ะ
เคยมาเทื่อแรกเดะ ตั้งแต่มาอยู่เลิงนกทา6 เดือนมาร้านนี้ครั้งแรกครับผมแสดงว่าเพิ่งมาถึงเลิงนกทา
ใช่เพิ่งมาถึงเริงนกทานะคะ
<chuckles> มา6 เดือนนี่เพิ่งมาถึงนะครับผม
ผู้ใดที่อยู่เริงนกทาหรือบ่ได้มากินนี่คือแบบ
อืม
บ่ได้เด้
7เดือนแล้วมั้งนี่
บ่ได้ <laughs>
7 เดือนเพิ่งมา
ตอนนี้ก็นั่งรอกระจับวนไปเด้อ
เออ
ร้อนมาก
ผมหยอง
จับผมอีกก่อนมันเข้าตา
เฮ้ยทำไมน้องเอ็มผอมจังเลย
อย่าว่าเถาะ <laughs> ประชดเหรอ
ไม่นี่ผอมจริง
จะคล้องกันคือกันแล้วนะใครอึ้งอยู่ โอเคค่ะเราก็จะนั่งรอกระจับวนไป
น้ำแข็งเด็ก
ในร้านนะคะก็จะมีแบบ texture ของกรุบกริบเป็นบอแคบหมูแต่เด้อแล้วก็พวกขนมกรุบกริบอะไรแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะเข้ามาอย่างเป็นแบรนด์ของก๋วยจั๊บเปงจานใช่ไหม
จับถึงสำเร็จรูป
ก๋วยจั๊บเปงจานสำเร็จรูปในห่อก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็มีพริกแล้วก็มีอะไรนะ หมูย่อบ่อะไรประมาณนี้เหมือนของพี่พึ่งน้อยเลยนะคะ นี่คือเป็นก๋วยจั๊บสำเร็จรูปห่อละ35 3ห่อ100นี่เห็นบอแล้วก็ในร้านก็สิมีบักแตงแตง10 บาทแล้วก็อย่างนี้บักกูด มะกรูดค่ะแล้วก็อย่าง บักสว่าง ขอสอบถามค่ะว่าบักสว่างคืออะไร
มาคุง
มังหุงมังหุงคือบักสว่างใช่ไหม อ่านตอนแรกแบบตกใจว่าบักสว่างคืออีหยังผู้ใดเป็นผู้เขียนนี่
พูดเนี่ยผู้เขียนไปไทยเอาที่เราวนไปไทยเอาผู้เขียน
<laughs> บักสว่างเนาะเลิศ น้องเอ็มสั่งโอเลี้ยงเอ้าโอเลี้ยงน้องเอ็มไปใส่ เอาไปเบิ่งโอเลี้ยงก่อนเด้อนี่ค่ะก็จะมีโอเลี้ยงขายเด้อเป็นแก้วสิเลย ทุกคนคะน้องเอ็มลืมบอกไปว่าที่ร้านนี้นะคะ signature อีกอย่างหนึ่งก็คือโอเลี้ยงค่ะ มีโอเลี้ยงแบบว้าว เลิศบอ โอเลี้ยงอันนี้แก้วละ15 บาท แก้วละ15 บาทนะคะโอเลี้ยงอุ้ย ปลามันกลมกล่อมค่ะ อร่อยอีหลี ร้านนี้คือ item เด็ดมาก
ในส่วนด้วยจ้า
และก๋วยจั๊บถ้วยใหญ่จริงค่ะ
มาขอน้ำฉันแน่ หัดลาย
ได้แล้วนะคะ นี่ของเอ็มได้ละเด้อของน้องเอ็มได้แล้ว นะคะเนาะก็มีโอเลี้ยงอะไรสำเร็จรูปน้องเอ็มเป็นคนที่ขาดน้ำเปล่าไม่ได้ทานน้ำเปล่านี่คือกินอะไรก็ช่างถ้าจะกินน้ำหวานๆเงี้ยมันต้องกินน้ำเปล่าเพราะว่าคอมันแห้งแหมกินลงไปแล้วมันจะรู้สึกคอแห้งเงี้ยน้องเอ็มไม่ชอบเนี่ย สดชื่นค่ะ ทุกคนเห็นก๋วยจั๊บบอ
เน็ตจะสิได้บ่เอาเธอคิดว่า
นี่35 บาทค่ะทุกคน35 บาทค่ะ เวอร์บอ ปัวแห้งมาด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้วยใหญ่ดิ
พบกันอีกแล้วพี่น้องกินอีกแล้วนะคะงานนี้มื้อนี้บ่ได้คือมื้อนี้บ่ค่อยได้เข้าครัวพี่น้องไม่ได้กินอย่างเดียว
ถ้วยใหญ่มากดูดิ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก มันเด็ดจริงค่ะทุกคนเราก็จะไปปรุงกันเลยนะคะ ถ้วยใหญ่บอ เป็นถ้วยใหญ่ไหมสำหรับเอ็มนี่คือถ้วยใหญ่มาก โอ้
พิเศษสิได้หลายปานใด
พิเศษเยอะกว่านี้พิเศษจะกลายเป็นพิเศษเครื่องแบบว่าเราจะเอาตีนไก่เอาอีหยังใส่หลายกว่านี้เนี่ยหมูเด้งอย่างเงี้ย หมูเด้งค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่า item เด็ดตัวจริง
สองบอสไม่ได้มาค่ะ
นี่เด้อเครื่องแน่นๆค่ะ เครื่องแน่นจริงใส่ทั้งหมูย่อ
อร่อย
ใส่ทั้งก้อนเลือดใส่ทั้งนี่โครงไก่บอ โครงไก่ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ตีนไก่ก็มี
รอบหน้ามากินนี่ล่ะ
ตอนนี้อยู่เรือนนกทาค่ะยโสธร
แบบ เส้นก๋วยจั๊บกันเหนียวนุ่มค่ะ
มาเรือนนกทาค่ะเอารถมาล้างพี่น้อง
การันตีเลยค่ะ
แซ่บ
กินมา 3ปีตั้งแต่ปี1จนถึงปี3เรื่องก๋วยจั๊บนี่ลองร้านใดก็บ่คือร้านนี้ค่ะ
อุ๊ยผมหยอง
อร่อยแฮง อันนี้ก็ไม่ได้อวยนะเขาไม่ได้จ้างนะ แต่ว่าแบบยินดีนำเสนอนะมันเป็นของดีเรื่องไทยอยากให้หลายๆคนได้มากินเบิ่ง
เบิ่งจากการที่ลูกค้าเข้าแล้ว มาเทื่อละ5เดือน6
การันตีได้ค่ะจากลูกค้า
ลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าแน่นแฮงพู้นน่ะอุ๊ยก้อนเลือด น้องเอ็มมา น้องเอ็มก็จะชอบสั่งพิเศษถั่วงอก เพราะว่าน้องเอ็มชอบกินถั่วงอก เป็นคนที่มักกินถั่วงอกแบบเป็นชีวิตจิตใจ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเถอะ ไม่เฉพาะถั่วงอกนะคะ พวกผักสลัดผักอิหยังสิก็กิน รู้สึกว่ากินผักมันแบบว่า
ขึ้นชื่อเมืองเลิงมาจากเขาจะว่า
มันดีต่อสุขภาพอะไรอย่างงี้ ก็เลือดค่ะ
โอ้เดินตลาด
6 โมงแลงนะคะอย่าลืมปูสาดรอหน้าห้านนะคะ
ใส่ไข่ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะพิเศษหรือธรรมดาก็ใส่ไข่ ปกติ
วันนี้ฝนไม่ตกค่ะแดด
ประมาณ 4-5 ปีก่อน
แรงมาก
ประมาณช่วงที่รัฐบาลยังไม่ใส่ระบบอันเผด็จการเนาะค่ะเนาะ
เห็นระยะน้ำเลยแบบนี้ <laughs> ไปกินพี่อ้อ
ราคาจะอยู่ที่ 25-30 บาท ตอนนี้ภาษีอะไรขึ้นต่างๆนานาเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง
แซ่บ
เพิ่นก็เลยขึ้นเป็นถ้วยละธรรมดา35แล้วก็พิเศษ40แต่ก่อนนี่25 บาท คุ้มอีหลี
มีโอเลี้ยงด้วย
แบบนี้เลยบ่เคยเปลี่ยนแปลง
อยู่เลิงนกทาค่ะอยู่ในอำเภอเลิงนกทา
อันนี้จะเป็นไข่นะคะ ไข่ด้วยนี่ อันนี้ไข่ด้วยนี่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าก๋วยจั๊บทำไมใส่ผัก
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ที่นี่ที่พิเศษไม่เหมือนใครเลยก็คือก๋วยจั๊บใส่ผัก นั่นแหละน้องเอ็มมักหม้องนี้คือน้องเอ็มเป็นคนโดยส่วนตัวก็คือเป็นคนมักกินผักอยู่แล้วจั่งซี้นะยิ่งมาเจอก๋วยจั๊บยิ่งใส่ผัก
พี่น้องยังกิน
แต่ก่อนเอ็มก็บ่กินค่อยกินเส้นก๋วยจั๊บเดะแต่ก่อนเอ็มมาร้านนี้เอ็มจะสั่งมาม่าเพราะว่าเป็นคนชอบกินบะหมี่อะนะมากินมาม่าเป็นชีวิตจิตใจเลย
ยังกินเที่ยงเนาะค่ะ
แต่ว่าคือก็เลยลองเปลี่ยนมากินก๋วยจั๊บโอ้ก๋วยจั๊บร้านนี้ก็แซ่บดีเนาะเออก็เลยแบบ
สุดยั่ว
กินค่ะ
นะคะมาแก้หู
ขออนุญาตแห้นตีนนะคะ ตีนไก่พุ่นนะ
กินผักเฮ็ดแนวใดเนาะจะบ่เคยเฮ็ด
ตีนไก่นี่ก็นุ่มเด้งแรงเดะ แบบว่ามันไซส์ใหญ่นะแหมไม่ใช่แบบ
แม่นน้ำพริกเผาน้ำแบบแซ่บ
บ่แม่นตีนไก่กระดูกเดะ เบิ่งติล่ะ ตีนไก่ไซส์ใหญ่นะคะโอ้ เด็ดเด็ดอีหลีไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า อร่อยเลิศ
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยจั๊บเปงจานยั่วๆจ้า
เป็นอาหารที่เกาหลี
สัมภาษณ์ความรู้สึกค่ะเป็นไงคะมากินครั้งแรก
แซ่บ กินแบบไม่พูดไม่จากับใครเลยตอนนี้อร่อยมาก
ได้เยอะใช่ไหม
จะเบิดแล้ว
ถ้าเปรียบเทียบกับหม้องอื่นให้เท่าไหร่คะเต็ม10
เยอะมาก ให้95จากร้านอื่นได้ให้แค่6
โอ้เลิศ
จริงๆ เลิศอร่อยมาก
เคยเห็นบ่ก๋วยจั๊บใส่ผักร้านอื่นเขาบ่เฮ็ดแน่นอน
ครั้งเลย คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็ใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่ไข่เข้ามาแบบมันแปลกอีกแบบหนึ่งอะ
อุตส่าห์รอเบิ่งเพลงโควิดแต่เด้อแต่น่า
มันก็จะอร่อย
texture มันเลิศมากพี่นายกินใกล้
รัก
ใช่
ก่อนดูเพลงก็ไปอะไรจะเกิด
จะหมดแล้ว
ได้อยู่นะยั่วอยู่
มากินครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
เลิศบอ
เลือดยืนบ่ปากของ
คุณอ่ะเอ้ย
ลวกทีพี่น้อง
น้องเองบอกแล้วว่ามันเด็ดร้านนี้น้องเอ็มนำเหนอเลยค่ะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันก็เป็นก๋วยจั๊บ
ร้านน้องเอ็มนำเหนอเลยนำเหนอเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เต็ม10ให้
อืม ให้ 10เลย
เลิศปรบมือค่ะ ขอสัมภาษณ์บิวตี้ค่ะมากินครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
นับว่าไดค่ะ
น้องบิวตี้สั่งเป็นธรรมดาหรือพิเศษ
ธรรมดาค่ะ ได้เยอะมาก
ป้าธรรมดาเด้อนี่เด้อพ่อมีพี่น้องเด้อ
สั่งพิเศษบ่ได้กินบ่เบิด
ร้านนี้คือยืนหนึ่งใช่ไหมในเริงนกทา เต็ม10ให้
ให้10ค่ะ
เลิศ อันนี้พี่ตองค่ะคราวนี้
สวัสดีค่ะ
มากินครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สองค่ะ
ใครมากับใครบ้าง
มากับน้องตี้ค่ะ
น้องตี้พามาใช่ไหม
มันแบบ แม่น
เลิศยั่วแห้ง
เป็นครั้งที่สองครั้งที่สองมากินเนาะ ครั้งแรกจนห้องบอกว่าเจ้าของร้านเพิ่นว่าสิบ่มากินอีก
เป็นอย่างมันโดน
เฮ้อ เพิ่นให้หลายโพด กินบ่เบิด
<laughs>
อันนี้พิเศษนะคะ
ดูนะคะ อันนี้พิเศษนะคะเลิศบอเลิศ
พิเศษ แม่นก๋วยจั๊บบางที่จั่งซี้แม่นบ่เพิ่นจะบ่มีผักให้เราเดะบ่มีไข่แล้วแต่เราจะสั่งเอาจั่งซี้นะแต่อันนี้ปุ๊บเพิ่นจะมีผักมีนู่นนี่นั่นให้กินจั่งซี้นะ
ใช่
แต่บางคนจะมากินผักคือกันกับน้องเอ็ม
ใช่
เออ มันต้องแบบ มัก
รู้สึกอันนี้บอรู้สึกแปลกๆบอที่แบบก๋วยจั๊บ แบบใส่ผักเคยเห็นหม่องอื่นเขาเฮ็ดบอ
บ่ค่อยเห็นอีหลีบ่ค่อยเห็นน้อยที่จะเห็น
เนาะส่วนมากเขาก็จะให้เป็นผักกับแกล้มสิเนาะ
แม่น
ยั่วอุ้ยเลิศ ให้10เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้เก้าพอซะหักคะแนนหนึ่งเพิ่นให้หลายโพด
เออ <laughs> ก็ได้หนึ่งไฮไลท์โผล่บนที่หลังอูตีนไก่เยอะมาก
หลายแรง
โอเคค่ะขอบคุณพี่ตองค่ะแล้วก็บิวตี้ค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มมากเลย
มัน
แบบพุ่งแบบสวนแห้ง ดูสภาพน้องเอ็มด้วยค่ะแบบอิ่มมากนะคะทุกคนโอ้ยแก้วเนี่ย <laughs> สภาพแบบอิ่มจนอึ้ง
แต่ละคนเห็น
<laughs> สรุปแล้วก็คือแบบว่า
เออ
ร้านนี้ก็คือผ่านน้องเอ็มสำหรับน้องเอ็มคือ
ผู้ใดเป็นคนกินหน่อยอย่ามากินเด้อขอร้อง
ผู้ใดเป็นคนกินหน่อยคือแบบว่าอย่ามากิน
สั่งซาน้ำกันโลดเทีเดียว
อีเลีย
เออแบ่งกันคนละครึ่ง
สองคนต่อถ้วยกันยังอิ่มเหมา อิ่มอีหลีได้เยอะจริงนะคะสำหรับร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำของน้องเอ็มเลยตั้งแต่น้องเอ็มเรียนเนาะ ก็คือ5ดาวเลยน้องเอ็มให้5ดาวแต่ว่าถ้าเต็ม10ก็ให้100นะคะ <laughs> เพราะผ่านจริงๆใครที่มาเริงนกทานะคะอยากมาทานก็
สิไรออกห้างเก่า
สามารถมาทานได้น้องเอ็มแบบอิ่มมากมันจะอ้วกแหม <laughs> มันอิ่มแห้ง สามารถมาทานได้ค่ะอยู่ที่สี่แยกเริงเก่านะคะตรงไปเลยจะเป็นร้านก๋วยจั๊บเปงจานค่ะอยู่ตรงพระใหญ่นี่นะคะนี่เห็นบอก
มันล้างเราอยู่นี่
อยู่ตรงวัดพรหมวิหารนะคะอยู่เริงเก่าค่ะใครที่อยากมาทานนะคะก็แวะมาทานได้ค่ะราคาถูกสดสะอาดและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ล่างล่าง
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเอ็มด้วยนะคะแล้วก็ช่องพี่นัทช่องพี่แก้วด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปล้างรถกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ